สวัสดีครับ พบกับขันไชยฟาร์มอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีกำจัดเพลี้ยแป้งในต้นกาแฟโรบัสต้าของเรา แบบที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีเลยครับ เป็นวิธีที่ปลอดภัยกับดิน ปลอดภัยกับต้นไม้ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อแมลงที่มีประโยชน์ด้วย ตอนนี้ที่ไร่ของเราเริ่มมีเพลี้ยแป้งระบาดครับ โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนแบบนี้ เพลี้ยแป้งจะชอบมาก เพราะอากาศชื้น เพลี้ยแป้งจะไปดูดน้ำเลี้ยงจากผลอ่อนของกาแฟ ทำให้ผลแห้ง แล้วบางทีถึงกับทำให้กิ่งแห้งตายไปทั้งกิ่งเลยนะครับ ถ้าทิ้งไว้นานไม่รีบจัดการ ที่ขันไชยฟาร์มของเรา เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะนอกจากจะส่งผลเสียกับดินแล้ว ยังอาจตกค้างในผลผลิตด้วย เราก็เลยเลือกใช้ชีวภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับธรรมชาติแทนครับ วันนี้เราจะใช้ตัวนี้เลยครับ กัปตันเมธา-บิว เป็นชื่อทางการค้า ตัวนี้เป็นการรวมกันของเชื้อรา 2 ชนิด คือเชื้อราบิวเวอเรีย กับเชื้อราเมทาไรเซียม สองเชื้อนี้มีบทบาทสำคัญในการควบคุมศัตรูพืชครับ โดยเฉพาะเพลี้ย หนอน แมลงหวี่ แมลงปากดูดต่างๆ เขาทำงานโดยการเข้าไปเกาะตัวแมลง แล้วเจริญเติบโตในตัวแมลง จนแมลงหยุดกิน หยุดขยับ และตายในที่สุด แล้วเชื้อราก็จะแพร่ต่อไปยังแมลงตัวอื่นๆ ที่อยู่ใกล้กันด้วย วันนี้เราใช้ในอัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ หรือก็คือ 1 ถังพ่นพอดี วิธีผสมก็ง่ายๆครับ แค่ละลายผงให้เข้ากับน้ำ คนให้เข้ากันดี แล้วก็เทใส่ถังพ่นยา ช่วงเวลาที่เหมาะกับพ่นก็คือช่วงเย็นแบบนี้เลยครับ ตอนนี้ประมาณ 4 โมงเย็น แดดเริ่มร่ม อากาศไม่ร้อนจัด เชื้อราจะทำงานได้ดีที่สุดในช่วงที่มีความชื้นสูง และแสงแดดไม่แรงเกินไป การพ่นต้องให้ทั่วทั้งต้นนะครับ โดยเฉพาะใต้ใบ เพราะเพลี้ยแป้งจะชอบไปหลบอยู่ใต้ใบมากกว่าด้านบน แล้วก็เน้นช่วงยอดอ่อนนะครับ เพราะเป็นจุดที่เพลี้ยมักจะเริ่มเข้าก่อน ก่อนพ่นแนะนำว่าให้ตัดแต่งกิ่งให้โปร่งๆก่อนครับ เพื่อให้แสงส่องถึง และช่วยให้การพ่นเข้าถึงได้ทั่วๆ หลังจากเราพ่นไปแล้ว ให้รอดูผลประมาณ 2-3 วันครับ เชื้อราจะเริ่มออกฤทธิ์ และถ้าเพลี้ยยังไม่หมด ก็พ่นซ้ำทุก 5-7 วัน จนกว่าจะควบคุมได้ครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามผลกันอีกครั้งในอีก 3-5 วัน ว่าเพลี้ยน้อยลงไหม ถ้าลดลงชัดเจน ก็ถือว่าชีวภัณฑ์ทำงานได้ผลเลยครับ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆที่สนใจการทำเกษตรแบบปลอดภัย ไม่ใช้สารเคมี มาติดตามพวกเราได้ที่ KCF Khanchai Farm ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางไร่ขันไชยฟาร์มของเรา คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ